เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผมเอเคครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับโจร Unbox ใช้คำนี้ได้ไหมไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ชื่อช่วง แต่วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมยิ้มแย้มแจ่มใสมากนะเป็นวันที่ 9 นะเพื่อนๆคงจะได้ดูคลิปวิดีโอคลิปที่แล้วไปนะครับผมของคอนโซลพกพาเครื่องไหนเหมาะกับคุณนะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดของที่ผมได้สั่งไปนะครับผมแล้วก็พูดถึงในต้นวิดีโอที่แล้วนะครับผมอ่ะกล่องนะครับผมอยู่นี่ ยัดเคใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับอันนี้เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาไม่เป็นไรนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าไอ้ที่อยู่ข้างในนี้มันคืออะไรครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกล่องมันก่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไร ทั้งนั้นนะครับผมเป็นกล่องที่ไม่ได้ถูกแกะมาก่อนนะ อันนี้เหมือนมีรอยแต่ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่รอยแกะนะฮะแล้วก็ ข้างหลังก็ไม่มีนะครับผม เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค เรียบร้อยนะครับใครที่ติดตามช่องผมมา ก็น่าจะรู้ว่าผมมีโรคประจำตัวนะครับใช้คำว่าโรคประจำตัวโรคนึงเลย นั่นคือการ กลัวของใหม่นะครับผมมันก็ไม่เชิงกลัวหรอกแต่มันเป็นการตื่นเต้นนะครับ เราก็เลยแบบจะมือสั่นหน่อยนะถ้าในวิดีโอนี้เห็นผมมือสั่นก็ไม่ต้องแปลกใจ อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อนนะเดี๋ยวมันบาดมือกู โอ้ ข้างในนี้นะครับเป็นใบของร้าน Classic Game Shop นะครับผม Classic Game Shop นะฮะ ที่ผมได้ สั่งซื้อมา โอ้โหมันอยู่ข้างในนี้แล้วครับผม มันอยู่ข้างในนี้แล้วครับ เอามาดีๆครับ ไอ้ยะกล่องอะไร กล่องอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาปรับมุมดีๆกันนะครับผมเมื่อกี้กล่องใหญ่อะไรต้องใช้มุมนี้นะโอเคเดี๋ยวสลับจอแป๊บนึงนะครับโอเค มาเป็นจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือผมอะไม่เวลาเปิดกล่องนะหรือเวลาทำคลิปนะ จะไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ยังไม่ได้ถูกฉีกถูกแกะถูกใด ๆ ทั้งปวงนะครับผมซึ่งคนที่กดเข้ามาก็รู้กันอยู่แล้วล่ะว่ามันคืออะไรนะครับเอาพูดเลยแล้วกัน Steam Deck นะครับผมโอ้โหตายแล้ว สุดท้ายผมก็ซื้อมันมาครับ สุดท้ายผมก็ซื้อมันมา Steam Deck พูดเลยนะ Steam Deck เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องเล่นเกมที่ผมเคยพูดไว้นะครับผมไม่รู้ว่าเคยพูดออกสตรีมหรือพูดกับที่ไหนหรือเปล่า ว่า ผมไม่น่าจะซื้อ แต่ว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ก็เลยทำให้ตัดสินใจที่จะ ซื้อมันมานะครับผมแกะน้องออกมาจากห่อ ครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อเป็นรุ่น 64 กิกนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นที่ ต่ำที่สุดนะ เป็นรุ่นที่ต่ำที่สุดของ Steam Deck นะครับผมหนักนะ หนักเลยแหละ เหมือนจะอ๋อนี่เปิดข้างล่างนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตที่จะ กรีดนะครับผมเฮ้ยเหมือนมันโดนกรีดมาแล้วนะเนี่ยนี่ไงให้ดูก่อนเห็นไหมเนี่ย โดนเปิดมาแล้วอ่ะมาเดี๋ยวเปิดไปพร้อมกันครับ3 2 1ชึบ Oh my god attention นะครับ plug in Enfusa ก็บอกให้เสียบชาร์จนะครับแล้วก็เปิด power on นะครับผม Steam Deck แล้วมันอยู่นี่แล้วครับ โอ้ ตาย กูทำอะไรลงไปนะครับอันนี้เป็นตัว ที่ชาร์จของเขานะครับผม ยังอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ดีงามนะครับผมนี่เห็นไหมยังไม่ได้โดน กรีดออกไปนะครับผมแต่พระเอกของเราอยู่นี่นะครับ Your games are going place อันนี้เป็นเครื่องหิ้วนะครับเพราะว่า Steam Deck เรา ไม่มีศูนย์นะครับไม่มีเครื่องศูนย์ อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นนี่ไหม อันนี้คือตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกถ้ายังมีตัวเนี้ย คือยังเป็นมือหนึ่งนะครับอันนี้คือมือหนึ่งถ้ามีตัวล็อกนี้ ถ้าตัดออกก็จะกลายเป็นมือสองมือสามมือสี่อะไรว่านไป ซึ่งกูซื้อมากูจะไม่ตัดได้เยี่ยงไรใช่มือไล่ หลุดมาแล้วนะครับ มา เปิดกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวโอ้นี่มันต้อง เปิดด้านไหนวะอ๋อนี่มันต้องเปิดด้านนี้ เคสกับฟิล์มผมเนี่ยยังไม่มานะครับผมแต่มาวันนี้แหละมาวันเดียวกันนะครับ โอ้ <laughs> เฮ้ยกล้องกูพังเลยเห็นกล้องผมว่า โอ้ my god ไอ้เหี้ย กล้องพังเลยทีเดียวตายแล้วภาพไม่สวยเลย ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะใช้โทรศัพท์ช่วยด้วยนะครับผมจะเปรียบเทียบนะครับกับ Nintendo Switch อันนี้คือตัวที่เสริมจอยของไอเนะ นะครับเดี๋ยวขอเอาออกมาก่อน โอ้ย สวยงามมากอ่ะสวยงามมากๆไม่หนักเว้ยไม่หนักเลยคือผมพูดเลยนะถ้าคุณเล่น Nintendo Switch ใช่ปะแล้วคุณใช้จอยเสริมแบบผม เหมือนกันเลยเผลอๆไอ้นี่หนักกว่าอีกเดี๋ยวอันนี้ถือมือเดียวเนี่ย หนักนะ อันนี้ถือมือเดียวหนักนะ Steam Deck พอกันพอๆกันอาจจะหนักกว่านิดนึงอาจจะหนักกว่านิดนึง เฮ้ย แต่มันไม่ได้ ขนาดหรอ เล็กกว่า เล็กไอสวิชที่เสริมตัวจอยเนี่ยเล็กกว่านิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆนะ นอกนั้นคือ โอ้โหแล้วดูนะครับ ด้านหน้าสวยแล้วนะมาดูด้านหลังกันนะครับผม โอ้โห โอ้โหแต่ว่าเป็นรอยง่ายอยู่เป็นรอยง่ายหมายถึงเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับอันนี้ต้องใส่เคสนะครับง่ายมากเป็นรอยง่ายมากๆนะครับ เย็ดแค่ ลองไหมเสียบชาร์จกันเลยดีกว่านะครับเราต้องเอาออกมาจากตัวกระเป๋าเขาก่อนนะเพราะว่ากระเป๋าของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ในกระเป๋านะมันจะไม่ระบายความร้อนนะเพราะว่าแผงระบายความร้อนอยู่ด้านหลังนี้ นี่นะครับให้กล้องอีกกล้องหนึ่งดูด้วยนะครับผม อ่ะเสียบชาร์จกันนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวของ สายชาร์จนะครับผมก็เดี๋ยวเอามากันนะฮะ เชื่อตื่นเต้นมากแต่ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมเยอะเลยนะ Steam Deck เนี่ยเซอร์ไพรส์ผมจริงๆครับว่าน้ำหนักมันไม่ได้หนักขนาดนั้นโอ้ อันนี้คือสายชาร์จเขาบ้านเราใช้ได้เลยครับเนี่ยสองหัวอย่างนี้สบายครับคือแต่อย่างที่บอกนะว่าใครที่เล่นNintendo Switch นะครับผมแบบเสริมจอยนะใช้ iNe หรือ Hori เนี่ย น้ำหนักจะประมาณคล้ายๆกันแต่ว่าตัวเด็กจะหนักกว่านิดเดียวนิดเดียวคือแทบไม่รู้สึกเอางี้ถ้าจับสองมือไม่รู้สึก ผมกล้าพูดเลยจับสองมือไม่รู้สึก แต่ถ้าจับมือเดียวอ่ะอันนั้นชัดอันนี้นะครับเรามาดูพอร์ตด้านบนกันบ้างนะครับผมด้านบนเนี่ยเขาจะมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมแจ็ค 3.5 Type C แล้วปุ่ม power นะครับผม เฮ้ยเนี่ยกูกำลังอ่านอยู่ what มาแล้วโอเค อันนี้เครื่องมาแล้วครับแล้วก็มีแอนภูมิด้วยในแอนภูมิมึงลองพูดดีเสียงกูมัน detect ครับ กูยังไม่ได้เปิดใจเย็น พูดดิ
ไม่ครับ happy จริงพี่จริง
happy happy โอ้ย Steam
อุ้ย
ภาษาไทยสิครับรออะไร
อุ้ยสตรีม เป็นคนไทยต้องเล่นภาษาไทย
ไอเชี่ยกูไปกดกูคือกูเห็นคำว่ากด A ใช่ป่ะเมื่อกี้เดี๋ยวเรื่องเนี่ยกด A กูก็กดตรงนี้เว้ยแต่นี่ปุ่ม B ไอ้เหี้ยกูชินกับ Layout Switch แต่มันปรับได้มันปรับได้
ใจเย็น
ของไทยมันคือจาการ์ตาเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรุงเทพฮานอยจาการ์ตาเนี่ยนี่เลย
อินโดจีนบวก7
Wi-Fi อ่ะเดี๋ยวกูเข้า Wi-Fi แป๊บโอเคอันนี้เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยมันก็มีแบตอยู่กูโง่เองแหละเอ้ยหรือไม่ก็มันอาจจะกำลังลงระบบอยู่ไงแต่ว่ามันนาน นี่ไง login แล้วว้าวมาแล้ว Here we go ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เอ้า ว้า ว
Steam Deck ก่อนคุณจะเริ่มเรามาดูอุปกรณ์กันคร่าวๆกันดีกว่ากดปุ่มใดก็ได้หรือแตะที่หน้าจอ
ว้าว Steam Deck มีภาษาไทยแล้วแต่ไม่มีเครื่องขายในไทยว้าว
นี่คือปุ่ม Steam โอเคอันนี้คือปุ่มเข้าถึงแบบรวดเร็วปุ่มปิดเครื่องกด1ครั้งเพื่อพักกดค้างเพื่อเปิดปิดอ๋อ โอเค มันต้องกดค้างก็ถูกแล้วนี่หว่าแต่ไอตอนที่กูกดค้างก็ถูกแล้ว ปุ่มปรับระดับเสียงอะฮะ แล้วก็ใส่ micro SD card ขอให้สนุก ยัดเค
ก็คือเกมแรกเลย
มาแล้วว่ะ Guild War
โหลดนานโหลดนานเอาเกมโหลดเร็ว
ไม่มันเล่นไอ้นี่ได้เว้ย มันเล่นรีโมทได้ อย่างน้อยถามว่าเล่น Guild Wars ได้ไหมเล่นได้แหละ แต่ก็คือเป็นรีโมทไปก่อนอย่างนั้นอะสำหรับ 64 กิกอะขีดจำกัดเฟรมอยู่ที่ 60 อ่ะ refresh rate 60 อนุญาตหน้าจอภาพฉีกขาด ไม่ต้อง
ๆ VSync
ปรับ อนุญาตภาพหน้าจอฉีกขาดคือไม่มี VSync หรือเปล่า มันต้องไม่อนุญาตดิ ปิดก็คือไม่อนุญาตใช่ปะ การปรับเฉดแบบครึ่งอัตราคืออะไรวะ
เริ่มภาษาไทยอะ
จำกัดพลังงานความร้อน ควบคุมความร้อน GPU
กลับไปเซฟภาษาอังกฤษอีกรอบเข้าใจง่ายก็
ตัวกรองสเกล อันเนี้ย FSR อยากปรับไอ้นี่วะ อ๋อ นี่ไงการตั้งค่าอยู่นี่ การตั้งค่า controller ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ไงใช้ปุ่มแบบ Nintendo โอเค ทีนี้ตรงนี้เป็น โอเค ปุ่มนี้เป็นปุ่ม B แล้ว แล้วก็ปุ่ม B เป็นปุ่ม A เอางง
เอาเกมที่โหลดเร็วๆดิ Terraria ไม่ก็แวมไพร์
เอาแวมไพร์แวมไพร์ เอ้ยเอ้ยเอออยากลอง Terraria ไม่เคยลองเล่น Terraria ในคอนโซลเลย ลองดิ
เหมือนโน้ตบุ๊กอะ
ข้อผิดพลาด คุณได้เข้าสู่แล้วเอ้าไอ้เหี้ยกูเปิด OBS อยู่ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปลอง test เล่น เดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ก่อน เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมคลิปที่ผมเปิด Steam Deck ไปนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆนะผมแม้แต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังเห่อไม่หายนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่กับผมมา 2 วันแล้วนะครับผมแล้วผมก็เล่นได้อย่างเมามันนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวจุกยางอนาล็อกเนี่ยเป็นของ Switch นะครับผมแต่ผมก็ขโมยมานะแล้วก็จริงๆเนี่ยผมมีเคสด้วยนะ แต่ว่าเคสมันเนี่ยต้องมีกันด้านหน้าด้วยนะครับ แต่เหมือนเคสมันเอาตรงมันไม่ค่อยดีว่ะ เพราะว่ามันปิดไม่สนิทเว้ย แล้วผมก็เลยจะถอดมันออกมานะครับ เพื่อที่จะใส่กลับเข้าไปใหม่ให้มันดีๆ ปรากฏว่าไอ้ขาล็อกของตัวเคสอ่ะมันหักเลยเว้ย ผมก็เลยสั่งเคสใหม่ไปแล้วนะ ผมก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาตรงแต่เคสตัวใหม่ที่สั่งมานี่ก็เป็นเคสแบบว่าปิดหลังนะครับผมปิดหลังเดียวก็เปลือยหน้า ก็เลยคิดว่าจะเอาสติ๊กเกอร์มาติดนะครับผมก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ตรงนี้ผมก็ติดฟิล์มไปด้วยนะครับผมเป็นฟิล์มด้านไปก็ผมชอบฟิล์มด้านมากกว่าฟิล์มใสนะครับผมว่ามัน เรื่องการสัมผัสอะไรเงี้ยมันดี แล้วก็เรื่องการทิ้งคราบรอยนิ้วมือเนี่ยมันก็จะน้อยลงกว่าฟิล์มปกติด้วยนะครับ แต่ไงก็ตามนะครับผมก็เราได้พูดกันไปนะครับผมว่าเราจะมาตอบคำถามกันนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็อย่าเรียกตอบคำถามเลยเรียกว่าอ่านคอมเมนต์ดีกว่านะครับผมจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมมีคนพิมพ์ข้อความมาอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอ่านกันนะครับผมคนแรกนะครับผมท่านเต้นะ <laughs> เต้โมโลทอฟนะครับเอาว่ะเอาว่ะนะคือจริงๆแล้วเนี่ยในปกวิดีโอจะเห็นว่าผมมาถือ 2 เครื่องใช่ป่ะแต่ว่าในคลิปอะผมจะบอกว่าผมไม่มี Steam Deck เพราะว่าวันที่ผมทำปกคลิปอะคือวันที่ผมได้แล้ว กับวันที่ผมอัดวิดีโอคือวันที่ผมแค่สั่งซื้อแต่ว่ายังไม่ได้ ต่อมาครับผมของคุณมอ 26982 นะครับ บอกว่า ROG Ally Steam Deck Nintendo Switch ควรนับเป็น Handheld Game Console หรือเปล่าครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเรานับได้นะครับผม เพราะว่าสิ่งที่ทั้งสองเครื่องนี้มีเหมือนกันนะครับผม นั่นก็คือการพกพานั่นเองนะครับ แต่มันก็มีจุดต่างกันเล็กน้อยนะครับผมอย่างเช่นไอ้เครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะหนักนะครับเมื่อเทียบกับ Switch นะครับผม แล้วก็ใหญ่กว่าเยอะด้วยนะครับผม ถึงแม้ว่าถ้า Switch แบบเสริมจอยเนี่ยมันจะเล็กกว่า Steam Deck อยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าผมถอดจอยเสริมนี้ออกก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า Switch เนี่ยมันเล็กกว่ามากนะครับผมไม่ได้เอา Joy-Con มานะ แต่ว่าถ้าเสียบ Joy-Con ไปด้วยมันก็จะเล็กกว่า Steam Deck อยู่มากๆเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องการพกพา ผมว่า Switch ก็ยังคงดีที่สุดในบรรดาROG Ally หรือ Steam Deck นะครับผม และถามว่ามันควรนับเป็น Handheld Game Console หรือเปล่า ก็ควรนะครับ เพราะว่ารูปแบบของ Steam Deck กับ Ally เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาอยู่แล้วนะครับผม ต่อมาครับผมเป็นคอมเมนต์จากคุณลิมไลท์นะครับผม 129 บอกว่าสรุปง่ายๆ คือเครื่องไหนมีเกมที่อยากเล่นก็ให้ซื้อ Switch เกมส่วนใหญ่จะแพง แต่ยังพอบินไปซื้อที่อาร์เจนตินาได้ ถ้าเกมเก่าหน่อยราคาเผลอๆถูกกว่า Steam อันนี้ก็จริงครับผม เพราะว่าในหลาย ๆ เกมเนี่ยถ้าสมมติเราบินไปซื้อที่อาร์เจนตินาใช่ปะมันจะถูกกว่าซื้อ Steam จริง ๆ นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อ Switch มาเพื่อเล่นเกมเก่าอ่ะผมว่าก็โอเคนะ เพราะว่าราคามันจะถูกกว่าเยอะเลยนะครับผมกับ Steam นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นเกมอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่นแบบว่าคุณอยากเล่นอย่างผมเนี่ยเล่น Little Witch Nobeta หรือว่าเกมอื่นๆผมอยากเล่น Dark Souls Remaster อย่างเงี้ยเผลอๆซื้อใน Steam ก็อาจจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าใน Switch มันค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แต่ว่าเอาตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นทั้งหมดเลยนะครับผมอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบคอนโซลแบบ handheld นะครับผมมี PC ตัวแรงอยู่แล้ว 1 ตัว แล้วผมก็มี Switch อยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็มี Steam Deck ด้วยนะครับผมว่าก็ โอเคอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อหลาย ๆ ตัว ถ้าเกิดคุณมีbudget นะครับผมถามว่าทำไมผมถึงซื้อ Steam Deck มานะครับผมเอาจริง ๆ แล้วก็คือว่าผมเป็นคนที่ชอบไปข้างนอกบ่อยในวันเสาร์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่คือผมก็จะไปบ้านญาติซึ่งส่วนใหญ่อะผมก็อยากจะว่าเอ้ยผมอยากเล่น Guild Wars หรืออยากทำอย่างอื่นเงี้ยแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้เนาะเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกด้วยนะครับผมปกติผมก็เล่น Switch แหละแต่ว่า Zelda ผมก็ไม่ได้เคลียร์100%หรอกแต่ว่าผมเคลียร์เกมหลักไปจบเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย ความรู้สึกอยากจะกลับมาเล่นตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ หรืออย่างเช่นโปเกมอนก็รอ DLC ใหม่ก็เลยยังไม่มีความคิดที่กลับไปเล่นนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับผมว่าอยากจะซื้อเครื่องไหนนะครับผมเครื่องไหนมีเกมที่อยากเล่นมากกว่ากันก็ซื้อเครื่องนั้นละกันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Steam Deck นั่นแหละนะครับผมว่าหลังจากผมใช้งานไประยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกยังไงกับมันบ้าง แล้วก็มีปัญหาตรงไหนที่ผมเจอหรือเปล่านะครับผม โอเค part นี้ก็ขอตัวลาก่อนนะขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมวิดีโอตัวนี้นะครับผม วิดีโอตัวนี้จะปล่อยในวันเสาร์นะครับผม ซึ่งปกติแล้วเราจะไลฟ์กันวันเสาร์ใช่ไหม แต่ว่าวันเสาร์นี้ผมไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะย้ายไป stream วันอาทิตย์ก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ โอเค part นี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับผมโดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร Member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา 20 บาท 30 บาท และ 50 บาทครับ ส่วนวิธีที่2นะครับคือการใช้ลิงก์ Shopee ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลย ก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผม ส่วนวิธีที่ 3 นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ QR code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ